ขยายจนตกขอบลืมดูจอ ผลการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน10คนค่ะ มี10คน นะคะมีคะแนนดังนี้ค่ะให้คะแนนมาหมดเลย ค่ากลางที่น้อยที่สุดตรงกับข้อใด ข้อนี้ สิ่งที่อยากรู้คือ นะคะค่ากลาง3ค่าเนี่ยนะคะข้อไหนที่ตัวเลขเป็นตัวเลขที่น้อยที่สุด อันแรกเลยที่เราหาได้ก็คือมองกวาดสายตา นะคะฐานนิยม นะคะทีนี้มันมีเรื่องของมัธยฐานมาด้วยเพราะฉะนั้นเราเรียงไว้ก่อนเลย เรียงจากน้อยไปมากนะคะข้อมูลมีอยู่10ข้อมูลเรียงเริ่มต้นน้อยสุดก็คือ5ต่อไป6มี6 2ตัวค่ะ7 2ตัว8 3ตัว9 1ตัวและ10 1ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบ10คนพอดี10คนมีคะแนนเป็นดังนี้นะคะ อันแรกที่เราได้เลยก็คือฐานนิยม ฐานนิยมของเรามีค่าเท่ากับ8ต่อไป เรียงแล้วนะคะได้คนที่อยู่ตรงกลางค่ะคือมัธยฐาน ตัวเลขน้อยๆแบบนี้นะคะ มีอยู่10ตัว มัธยฐานของเราหาได้จากตรงกลางนะหาได้จาก10บวก1ค่ะ หารด้วย2ได้11ส่วน2คือตำแหน่งที่อยู่ 5.5 ตำแหน่งตรงกลางคือ 5.5 แต่ข้อนี้นะคะ ตำแหน่ง 5.5 คืออะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้อมูลเป็นจำนวนคู่เนี่ยเขาจะไม่มีตัวที่อยู่ตรงกลางไหมแต่ถ้าเขาเป็นจำนวนคี่เขาจะมี หมายถึงตำแหน่งนะคะ5.5 เราจะดูจากไหน ให้เราย้อนลงไปค่ะ ให้เป็นจำนวนเต็ม5กับ6ให้เราเอาตำแหน่งที่5กับ6มารวมกันแล้วเอาคนที่อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะตำแหน่งที่5 1 2 3 4 5 5คือ7ค่ะ ข้อมูลตัวที่6คือ8รวมกันหาร2นะคะ เมื่อคือการเอามาเฉลี่ยกันนั่นแหละกลับไปที่การเฉลี่ยเหมือนเดิมเลย5บวก6เอ้ยไม่ใช่7บวก8นะคะรวมกันหาร2 7บวก8เป็น 15 ส่วน 2 ได้เท่ากับ 7.5 แสดงว่ามัธยฐานของเราคือ 7.5 เหลือข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่หาก็คือ ค่าเฉลี่ย หรือ x bar นั่นเอง เอาทุกคนมารวมกันค่ะ เอาทั้งหมดเลย อาจารย์ขอดูให้รวม บวก 8 บวก 8 บวก 8 บวก 9 บวก 10 ในเรื่องสถิตินะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือการบวกเลขนะคะ เพราะว่าข้อมูลมีค่อนข้างเยอะนะคะ มีอยู่ 10 ตัวค่ะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ถ้าให้บวกกันจริงๆ ก็จะมีอยู่ 10 ตัวเนาะ 10 นะคะ 10 ตัวนี้บวกกันแล้วได้ 74 หารด้วย 10 คำตอบคือ 7.4 ถามว่าใครมากที่สุด ฐานนิยมเป็น 8 มัธยฐาน 7.5 x bar เป็น 7.4 เพราะฉะนั้นค่าที่น้อยที่สุดคือค่าเฉลี่ยค่ะ 7.4 นั่นเอง ข้อนี้บังคับให้เราต้องหาข้อมูล